เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสาม กว่าแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ผมจะต้องเดินทาง ไปเที่ยวทะเลกันนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ที่พักเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวกันก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีตอน ขึ้นรถแล้วกันนะครับ ไปทุกคน
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ PP ตัวป่วนอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับก็อวยพรก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเราจะไปไหนก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนใครที่ไม่ดูก็ขอให้ปลอดภัยเช่นกันครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะครับผมวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เป็นทริปแรกของครอบครัว PP ตัวป่วนครับที่จะไปในรอบหลายปีนะครับผมเราไปเที่ยวที่ทะเลนะครับผม ทะเลพัทยานะครับผมจองเป็นบ้านพูลวิลล่า ไปประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับผม
ไปประมาณสองพันกว่าคนนะครับผม
เพราะก็เหมาไปครับเหลือครับเงินเหลือ
ไป ไปสองพันคนบ้านก็แตกเลยบ้านก็แตกเลย
เดี๋ยวไปเจอนะครับผม
ทำอะไรครับเนี่ย บอกมาด้วยครับ คุณขโมยของกินเหรอครับทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ครับ
เป็นอย่างนี้แหละไม่ต้องไม่ต้องซื้อดี
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
คุณจะไม่ให้คนอื่นกินใช่ไหมคุณจะแอบขโมยของกินหมดเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะจำหน้าคุณไว้ก่อนนะครับนี่ครับ
ควรเขาละ ควรเขาละ
อ๋อครับทุกคนตอนนี้เราก็จะได้เวลาเดินทางกันแล้วนี
Walk in closet
่ เอ เออคุณพร้อมไหมครับนี
ไม่พร้อมหรอกครั่บว่าตาเยิ้มแล้ว
เอ ที เค เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกคนตรวจเรียบร้อยนะครับไม่มีเชื้อสายพันธุ์เก่านะครับมีแต่เชื้อสายพันธุ์ใหม่เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ที่
ทะเล พัทยา เราจะไปสนุกกันวันนี้นะครับทุกคน ไปชมกันเลยนะครับ เย้ตอนนี้เราก็ออกมาได้สักพักนึงแล้ว
Okay.
จะมากี่กิโลแล้วเนี่ยตั้งแต่ตีสี่เนี่ย
ยังไม่ได้ชั่งเลย
ฮะ
ไม่ได้ชั่งไว้เลย เรียกเอากิโลมา
ไปต่อครับ นี่สภาพทุกคน ก็จะงอมงอมหน่อยนะ แต่ดูคนสุดท้ายสิ โอ้อันนั้นงอมของจริงเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะใกล้ถึงที่พักกันแล้วทุกคน เดี๋ยวถ้าถึงที่พักแล้วเดี๋ยวผมจะ พากลับบ้านนะครับ พากลับบ้านนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูที่พักกันดีกว่า นี่ครับ คือบ้านที่เรามาเช่าเที่ยวทะเลนะทุกคนอ่าก็ประมาณนี้นะข้างนอก เดี๋ยวผมจะพาไปดูในบ้านนะครับ ฮัมฮัมฮัมนี่ นี่คือเป็นโซนที่แบบว่า เอาไว้นั่งเล่นชิวๆนะ อ่าไปถ่ายรูปมากันไม่เยอะครับ ดูเท้าเอา นี่ก็จะเป็นโซนแบบว่านั่งเล่นริมสระชิวๆนะครับมา ดูคนนี่ภายนอกนะ โอ้ เหมาะสำหรับเนี่ยพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านกัน ปั๊บ อ้าวสวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
อ้าว ผมมาจากทางไหนครับเนี่ย
อ๋อผมมาจากที่ทางบ้านนะครับ
อ๋อเดินมาจากข้างหน้าแล้วมาตรงนี้เหรอครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นสาวๆนะครับ ที่ว่ามากับเราเป็นไงบ้างครับสาวๆรู้สึกสนุกบ้างไหมครับเนี่ย
สนุกอร่อยดี
<laughs> สนุกอะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นโต๊ะเรียกโต๊ะพูนะครับภายในบ้านโซนคาราโอเกะ โอ้ ร้องกันจนเสียงแหบเสียงแห้งมันจะมีที่โซฟานั่งนี้นะโซฟานั่งนี้เราจะพาไปดูโซนในครัวครับโอ้โหให้ตายเหอะนี่มันเชฟจากภัตตาคารใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เป็นไงแม่ตอนนี้เรากำลังจะทำผัดหูฉลามกันอยู่ครับโอ้เพียบเพียบเพียบ ต้มยำปลาวาฬนะครับอันนี้คุณทำอะไรครับผม
ต้มยำ
ต้มยำอะไร
ต้มยำเด็กต้มยำเด็ก
โหดนะเนี่ย เอ๊โหดนะเนี่ยคนนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
บ้านนี้มีแต่คนโหด
<laughs> มันมีสองชั้นนะทุกคนนี่ มีชั้นบนอีกนะประมาณเดี๋ยวผมจะนับห้องให้ดูว่ามันมีกี่ห้องนัวเลยนัวเลยเล่นโทรศัพท์กันนัวเลยเนี่ยนี่ห้องจะจะใหญ่ประมาณนี้นะทุกคน สองเตียงโอ้โหนอนได้ประมาณห้องละยี่สิบคนประมาณนะ แต่แต่ต้องนอนกับพื้นบ้างนะ <laughs> นี่นี่เราเดินออกมาจากในครัวนะมันจะมีห้องริมนี้นะครับคนแต่ตอนนี้เขานอนกันอยู่นะผมก็ไม่ได้เข้าไปไปดูห้องข้างบนดีกว่าครับ ตาเราตามไปดูข้างบนครับ โอ้ข้างบนนี่ ชั้นที่สองนี่ใหญ่อยู่นะครับสามห้องอ่ะข้างบนอ่ะทุกคนดูดิ โอ้แต่ดูแล้วยังไม่ตื่นสักคนเลยนะโอเคครับทุกคนก็ จะประมาณนี้นะวันนี้ผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยผมตื่น ตีห้ากว่า ก็ไงเดี๋ยวเราไปดู กิจกรรมอื่นกันต่อนะครับไอ้เจ้าตัวแสบก็ยังไม่ตื่นครับมันยังหลับอยู่เลยไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันครับไป สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับพวกเราอีกแล้ว
สวัสดีครับผม
PP ตัวป่วนนะครับ
ทีมตัวป่วนนะครับ
วันนี้ผมกับอาร์มก็มาเที่ยวทะเลกัน
ใช่เราก็ถึงนานแล้วล่ะ
ใช่แล้วเราไปทำอะไรอยู่
เราไปนั่ง
อยู่อยู่ริมหาดทราย
กินนั่งถ่ายนั่งเล่นกัน
<laughs> พอดีอะผมอะไปกินน้ำผิดนะผมเลือกกินน้ำเปล่าเด็ก
แล้วก็กินน้ำมันมา
ไม่รู้น้ำสีเหลืองๆน้ำอะไรไม่รู้ แม่งเมาเลย <laughs> ก่อนจะกลับนะเราก็จะมีเกมมาแข่งกัน
ครับ เราต้องแข่งกันทุกรอบ
ได้วันนี้ หลังจากที่เราฝึกวิชาจากวัดเสาหลินมาแล้ว
ใช่
วันนี้เราต้องเอามาใช้ที่นี่แหละคุณคิดว่าอาร์มกับผมอ่ะ ใครจะตัวเบาที่สุด
แต่ผมว่าตัวเบาผมว่าตัวเบาที่สุด
ทุย ทุย <laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่า วันนี้แข่งเกมตัวเบานะ
ครับ
ไปว่ามันเป็นไง
เดี๋ยวไปดูว่ามันจะสนุกแค่ไหนครับผม
ไปครับนอนๆไปเลย
ไปชมกันเลย
ครับผม นี่ครับทุกคนเราจะเอาพรมอลาดินมาครับหนึ่งอัน
แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นบอร์ดนะครับผม
อ่าบอร์ดที่เขียนกระดานนะบอร์ดที่เขียนกระดานนะบอร์ดที่เขียนกระดานนะ
แล้วก็เป็นห่วงยาง
เนี่ยทุกคน เอาสามอย่างเนี่ยมาลงในสระแล้วปู แล้วเราอ่ะจะตั้งหลักนู้นน่ะที่เป็นในอะไรกองทรายเลยวิ่งมานะวิ่งมาตุ๊บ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 อย่างนี้เลยเนี่ยปีกเนี่ย
ใช่
แล้วเราก็เหยียบแผ่น
ทำยังไงก็ได้ก็คือให้ตัวเราไม่ใกล้อ่ะ
ไป เออ
ต้องทำให้เราไกลอ่ะ
ไม่ใกล้ขอบไม่ใกล้ขอบฝั่งเนี่ยให้ไกลที่สุด
ใช่ โอ้แต่ไกลขอบฝั่งนี้อยากกระโดดเลยก่อน
เอาเบื่อเองวิ่งมาเองหกล้มลื่นตกขอบปะ
ให้มันเป็นเหมือนเดิมเลย
ใครแพ้ทุกคนมีบทลงโทษด้วยเนี่ย
ครับ
นี่นี่
บทลงโทษแสนอร่อย
เราจะให้กินแคบหมู
ไอหมูสับ
กับน้ำหอยนางรมน้ำซอส
หวานชื่นมื่น
ต้องจิ้มแบบเยอะๆด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้โหจิ้ม
จิ้ม จิ้มแบบเหมือนเรากินนะซอสมะเขือเทศ
เออเหมือนกินพวกน้ำจิ้มหมูทาไม่ใช่แบบโอ้โหหย่อนไปหน่อย ไม่เอานะ
ก็อย่างนั้นก็เอาใหม่เลยก็งั้นเอาใหม่ไง
คิวเดี๋ยวเรื่องนั้นนะคิว แข่งกี่รอบเนี่ยยังไม่บอกเลย
แข่งเอากี่รอบล่ะ
สามในหนึ่งอ่ะ
อ่าได้ได้
ถ้าใครแพ้ใครแพ้สามในหนึ่งก็โดนเลยนะ
โอเคถ้าใครแพ้สองศูนย์ก็โดนเหมือนกัน
เออ โดนเลย
อ่า
เดี๋ยวมาดูวันนี้ผมจะแก้แค้นคืนไม่ได้ผมโดนหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอามเดี๋ยวจะโดนคลิปเนี้ยแหละ
อย่าไปเชื่อนะครับเพราะว่าผมไม่เคยโดน
มันน่ะที่ไม่โดนไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมมันน่ะโกงมันชอบโกงผม
ผมชนะมาเป็นสิบคลิปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้น้ำหนักตัวมันเยอะมันไม่ได้มันไม่ชนะผมหรอก
เราตกเราก็จะยืนอยู่ที่เดิมเลยจนกว่าจะอีกคนนึงจะมาวิ่ง
เออเออ เออ
เลยได้ไม่โกงกัน
ไม่เป็นไรเพราะมันตกที่เดิมใช่ไหมผมก็โดดเหยียบหัวแม่งลอยได้ช่วงหนึ่งไปคนไปชมงานแข่งกันดีกว่า
เอาผมไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมายิงสุ่มก่อนใครจะเริ่มก่อน มา
หนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยมองคนแรกอีกแล้ว
ผมก็เริ่มก่อนนะผมแพ้ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมจะเอาอะไรปู
แต่ผมว่าผมชนะอยู่แล้วเพราะผมเก่งแน่นอน
เดี๋ยวผมลองเอานี้ก่อน เพราะเมื่อเมื่อวานเมื่อวันนั้นผมลองเทสแล้วนะ อ่าไม่รู้หรอกแม่เอาแต่นอนแม่
ปูซะใหญ่
เดี๋ยวผมจะปูอย่างนี้เลย
ปูใหญ่เลย
เอ้า นี่ไงเดี๋ยว นี่
หนึ่ง สองสาม สาม สาม แค่นั้นนะ
Oh my god
แค่นั้นนะ แค่นั้นนะ
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
มาแค่นั้นไม่รู้แล้วแค่นั้น
ไม่ใช่บอกว่ารู้แล้วไงว่าจะต้องทำไงต่อ อ่านี่ผมก็ไกลอยู่นะประมาณสัก สามเมตร สามเมตร
เหนือเหลือเกิน
ดูดูหุ่นงามเลยคุณคุณคุณคิดว่ามันจะไปกันไหน อ้าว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 มา เฮ้ย
แต่เรากระโดดได้ใช่ไหม
ได้ อ๋อเดี๋ยวเหยียบฟันเหยียบฟันเดี๋ยวแม่งเหยียบหัวมึง อ้าวไม่รู้แล้วแต่จังหวะทำมันหนัก ว่าโดนอามโดน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ย ตามลงแค่นี้
ไม่จมวุบลงไปเลย
แหม เอาแล้วครับวันนี้ น้อนๆทุกคนนะที่ติดตามอยู่นะผมว่า มีแววมีแวว
ยังเพิ่งหนึ่งศูนย์อยู่
เออมา เนี่ยเดี๋ยวรอบ
เหลือรอบนึง
รอบนี้มันก็ตัดสินแล้วเนี่ยถ้ามันตกอีกอะ
อ่ะเราที หนึ่งสองสาม ที่เดิมเลย โอ้โหอยากไกลเลย
เฮ้ยผมอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยโดนยังไงอามก็โดนเจ้าผมเนี่ย
เอาบอกไปแล้ว เอาบอกนั่นน่ะ
เฮ้ยถ้าขยับยังไม่ได้ดิ
งานแค่ปลายเนี่ย
ไม่ได้ดิเดี๋ยวลืมจุด วันนี้ใครจะต้องรับรับไป ดูดู
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไม่ใช่แล้วโน่นโน่นจมตรงโน้น นี่นี่นี่
ตรงนี้
ไปดูในกล้องเลยอย่ามาโกง เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ผลสรุป วันนี้ผมทำความฝันน้องๆสำเร็จแล้ว
ฝ่ายเหยียบเบาๆแม่งยังจมเลย
ผมว่าเนี่ยเกมเนี้ยผมตั้งใจเล่นเพราะว่าผมรู้ว่าผมไม่โดนแน่นอนแต่กล้องครับขอเอ่อเครื่องลงโทษหน่อยครับผม อ่า นี่เรามีเด็กเชียร์เบียร์มาด้วยนะครับนี่ นี่ครับมันเป็นซอสหอยนางรมนะครับ
ไม่มียี่ห้อครับ
ไม่มียี่ห้อครับรายการนี้ไม่มียี่ห้อ
ไม่เคย
แต่ถ้าถ้าใครสงสารช่องเล็กๆน้อยๆครับก็ติดตามอย่างเดียวครับ
ครับถ้าใครสงสารผมก็ไม่ต้องกิน
เฮ้ยมันไม่เกี่ยว เราอะเทซอสใส่นี่นะเรียบร้อยนี่นี่ แล้วก็ผู้ชนะนะครับก็จะได้เป็นคน
เป็นคนเป็นคนทำโทษคนที่ชนะ
อะไรบ้าไง ชนะทำโทษตัวเอง นี่ครับ น้องๆลองคิดดีเนี่ยถ้าแบบว่ามันเป็นน้ำจิ้มมาใส่อร่อยแล้ว เฮ้ยไปไหน
ไม่ก็หลบหลังกล้องไงน้องเขาดูอยู่ไง
อ่านี่ครับ เอา เอายัง เป็นไงเป็นไงบอกเขาด้วย
อามจะออกอืมก็เค็มอ่ะ
เอ้ย อามโดนจนได้ครับวันนี้
โอ้โหเค็มอ่ะเค็มแปบลิ้นเลย
ดีใจจังเลยดีใจจังเลยดีใจจังเลย
ไม่เป็นไร นาทีเดียวเอง
ใครชื่นชอบคลิปของเรานะครับ
ผม
อย่าลืม
อย่าลืมติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยไม่ว่าเสือจะเร็วแค่ไหนก็แฟนติดตามก็ติดตามไว้ที่สุดไว้เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
จากฉันเธอรู้ไหมฉันคิดเช่นไร เมื่อไม่มีเธอ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ